โตแล้วยิ้มหวานน้องอลิน ลูกสาวโอปอล์และหมอโอ๊คสวยแบบธรรมชาติให้มาค่ะแม่ยิ่งโตความสวยก็ยิ่งเกิดค่ะสำหรับครอบครัวนี้เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักมากๆ นั่นก็คือคุณแม่โอปอล์และหมอโอ๊คนั่นเอง มีฝาแฝดต่างฝากันค่ะก็คือน้องอลินและน้องอลัน ตั้งแต่ลืมตาดูโลกก็เป็นที่รักของแฟนคลับพี่ป้านาอาด้วยความที่มีความน่ารักไม่เหมือนใครๆแล้วค่ะ ไม่ว่าจะไปที่ไหนทั้ง4คนเขาก็จะไปด้วยกันตลอด เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่มีความอบอุ่นแบบน่ารักมากๆเลย กับล่าสุดนี้โอปอล์ออกมาเผยภาพน้องอลิน ลูกสาวคนสวยในรอยยิ้มที่สดใส โตเป็นสาวและสวยขึ้นเยอะมากๆค่ะโดยระบุว่าอลินอลิน พี่สาวอลันอลัน พากันวิ่งเล่นหน้าบ้านวันนี้ค่ะ จะน่ารักขนาดไหนเรามาชมภาพไปพร้อมๆกันค่ะ